ดูไลฟ์เมื่อคืน มาชอบ
มาเลย
พี่ทำไมรวดเร็วจังเลยพี่
ครับ
ได้ขออนุญาตนะครับ ครับพี่ผมมี
ครับผม
ขนมให้ทานระหว่างทาง
ขอบคุณมากครับผม
แล้วขออนุญาตเลี้ยงข้าวเย็นพี่ด้วย
อ๋อ
เอาไปฉลองนะพี่นะ
ขอบคุณครับผม
พี่โชคดีนะครับโชคดีนะครับพี่รถใช้มีรับประกันศูนย์
ครับผม
มีอะไรมาพี่เข้ามาที่นี่เข้าที่ศูนย์ isuzu ที่ปราจีนได้เลย
ครับผม
วารันตีศูนย์
ครับ
น้ำมันเครื่องกรองเครื่องผมถ่ายพี่ใหม่แล้วดูเอาไปเสร็จให้พี่ก็ดูยัง
ครับผม
ของเหลวผมทำให้แล้วแล้วก็แม็กยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่
ใช่ใช่
แม็กใหม่ยางใหม่ <laughs> คือต่อจากนี้ไปพี่สลับยาง10,000 โลเอาหน้าไปหลังๆไปหน้าแล้วอีก10,000 โลให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีก40,000 โลเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย
ครับ
อีก2 ปีเปลี่ยนน้ำมันน้ำแล้วก็อากาศกรองแอร์พี่ผมเปลี่ยนพี่ใหม่หมดเลย
ครับ
เอาไปใช้แล้วกุญแจ2 ดอก ให้พี่เรียบร้อยได้มีอะไรการันตีศูนย์พี่มีอะไรเข้าศูนย์ได้เลย
ครับผม ครับ
ถ้าของเหลวถ่ายระยะต่อไปเป็นของพี่แต่ถ้าว่าน้ำรั่วหัวฉีดมีปัญหาไฟโชว์เป็นของผมผมจ่ายสตางค์ให้ พี่แจ้งมาได้เลย
ครับ
ได้ขอบคุณมากนะครับพี่
ขอบคุณครับ
ดูไลฟ์เมื่อคืน
ดูไลฟ์มาเลย
ยังไม่ถึง24 ชั่วโมงเลยนะอ๋อลางานมาด้วยเหรอพี่
ลางานมาเลยนะเนี่ย ใช่
โอ้โหลูกอีก ได้พี่โชคดีแล้วไปหาหมอเป็นไรพี่
อ๋อ
ตรวจตา
นัดหมอหมอนัด ไว้ตอน 4 โมงเย็น
อ๋อ แล้วช่างพาช่างมาพาช่างมาเป็นไงบ้าง
ครับแต่ไม่เป็นไร อ๋อ
<laughs> ผมชอบนะ
เขาโอเคนะ
พาช่างเครื่องช่างยนต์มาดูรถช่างเขาบอกว่าไงบ้าง
ครับ เอาเลย ช่างบอกไม่ต้องคิดเยอะ
<laughs> แล้วจ้างกี่หมาบ้างไม่รู้
ไม่ได้ครับเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนกัน
อ๋อรู้จักกันใช่ไหมอ๋อช่างเป็นเพื่อนกัน
คนแถวบ้านครับผม
ได้พี่โชคดีนะครับขอให้รถคันนี้ฮะคุ้มครองดูแลพี่จำนงและครอบครัวนะครับไปดีมาดีมีความสุขความเจริญมีบ้านมีรถนะครับเฮงรวยๆนะครับ
ครับ สาธุ ครับ ครับ
ครับพี่โชคดีนะครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับโชคดีนะพี่นะ
ครับ
ครับเดินทางปลอดภัยพี่ ค่อยๆขึ้นรถนะขนมเปิดทานในรถได้เลยนะพี่นะพี่เขาเพิ่งรับรถนะฮะคันนี้ก็มารับรถนะครับ ซื้อเงินสดมาจากชลบุรีและมาจากกรุงเทพมาจองรถมาพร้อมกันนะครับปราจีน กรุงเทพชลบุรีโดยไม่ได้นัดหมายนัดกันที่เดียวคือรถที่นี่รถดีมีคุณภาพครับ โชคดีครับโชคดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับพี่บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยครับ ว้าว สวยอะ ลางานมาจากปราจีนหมอนัดเลื่อนนัดหมอเพื่อมารับรถพาช่างมาด้วย ช่างดูรถนะครับเป็นเพื่อนกันเรียนด้วยกันนะครับช่างบอกว่ารีบซื้อได้เลยรถที่นี่รถดีดูไลฟ์เมื่อคืน เมื่อเช้าจองรถและรับรถภายในวันรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ